สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Grand Edison Podcast อีกครั้งนะครับ พบกับผมเพื่อนคู่คิดที่จะมาชวนคุณขบคิดเรื่องเงินเงินทองทอง ให้กลายเป็นเรื่องที่ส่องสว่างนำทางชีวิตเหมือนหลอดไฟของเอดิสัน วันนี้เราเดินทางมาถึง อี พี ที่ สามสิบห้า กันแล้วนะครับ คุณผู้ฟังเคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับ มีคนเคยบอกว่า เงินซื้อความสุขไม่ได้ แต่ผมว่านะ คนที่พูดประโยคนี้ เขาอาจจะแค่โอนเงินไม่เป็น หรือไม่ก็รูดบัตรเครดิตผิดใบแน่ๆครับ แหม ก็พูดกันตามตรงนะครับ การร้องไห้บนรถเบนซ์มันก็ยังดูเท่กว่าร้องไห้บนหลังควายอยู่ดี หรืออย่างน้อยแอร์ในรถเบนซ์มันก็เย็นฉ่ำกว่าแดดกลางทุ่งนาจริงไหมครับ แต่วันนี้ก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องการใช้เงินให้มีความสุข ผมต้องขอขีดเส้นใต้ทำตัวหนาๆและใส่ดอกจันล้านดวงตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่า หัวข้อของเราคือ ใช้เงินฟุ่มเฟือยแบบไหนให้หัวใจยังมีความสุข คำว่าฟุ่มเฟือยในพจนานุกรมของรายการเราวันนี้ ไม่ได้หมายถึงการใช้เงินเกินตัวนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับคุณผู้ฟัง การใช้เงินฟุ่มเฟือยกับการใช้เงินเกินตัว มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ เส้นนั้นชื่อว่า ความสามารถในการหาเงินครับ ถ้าคุณหาเงินได้ หนึ่งร้อย บาท แต่ใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท อันนี้ไม่ใช่คนฟุ่มเฟือยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าผู้ประสบภัยทางการเงินครับ การใช้เงินเกินความสามารถในการหาย่อมนำมาซึ่งหนี้สินรุงรัง และเชื่อผมเถอะครับว่า ไม่มีทางที่หัวใจจะมีความสุขได้เลย ถ้าสิ้นเดือนมาถึงแล้วมีเจ้าหนี้มายืนกดกริ่งหน้าบ้าน หรือมีใบทวงหนี้ส่งมาทักทายทุกเช้า นั่นไม่ใช่ความสุขครับ นั่นคือจุดเริ่มต้นของนรกบนดินชัดๆ ดังนั้น โจทย์ของเราในวันนี้คือ เราจะบริหารเงินส่วนที่เหลือจากค่าใช้จ่ายจำเป็น และไม่เกินความสามารถที่เราหามาได้ เอามาเปย์ตัวเองยังไงให้คุ้มค่าที่สุด โดยที่ชีวิตไม่พังครับ เข้าสู่ช่วงของปัญหากันหน่อยครับ เชื่อไหมครับว่าปัญหาใหญ่ของคนยุคนี้แบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มแรกคือใช้เงินเกินตัวจนเป็นหนี้ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ ซึ่งกลุ่มนี้ต้องรีบแก้ที่วินัยการเงินด่วนๆ แต่กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่เราจะเน้นคุยกันวันนี้ คือคนที่มีเงินนะ พอมีกำลังซื้อ แต่มีความรู้สึกผิดเวลาใช้เงินครับ คุณผู้ฟังกลุ่มนี้เป็นคนขยันทำงานมาทั้งเดือนเหนื่อยแทบตาย พอเงินเดือนออกปุ๊บ อยากจะซื้อกระเป๋าดีๆสักใบ หรืออยากจะกินโอมากาเสะมื้อละ ห้าพัน พอรูดบัตรปั๊บ ความสุขพุ่งปรี๊ดขึ้นสมอง แต่พอเดินออกจากร้านปุ๊บ ความรู้สึกผิดมันวิ่งไล่กวดตามมาติดๆเหมือนวิญญาณอาฆาตเลยครับ เสียงในหัวมันจะเริ่มทำงานทันทีว่า เฮ้ย ซื้อทำไมวะ แพงชะมัด เก็บไว้จ่ายค่าไฟดีกว่าไหม หรือรู้งี้กินข้าวมันไก่ก็อิ่มเหมือนกัน ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วเงินในบัญชีคุณก็พอนะครับ ไม่ได้เดือดร้อนใคร นี่แหละครับ คือกับดักทางจิตวิทยา เราถูกสอนให้ประหยัดอดออม จนบางทีเราลืมไปว่า เป้าหมายของการหาเงิน คือการยกระดับคุณภาพชีวิตครับ ถ้าคุณทำงานหนักเหมือนวัวเหมือนควาย แต่ยอมกินหญ้าแห้ง ทั้งๆที่คุณมีปัญญาซื้อสเต็กกินได้แบบสบายๆ สักวันคุณก็จะหมดไฟ แล้วก็นอนเฉาตายไปเอง เพราะสมองมันไม่ได้รับรางวัลตอบแทนความเหนื่อยยากเลย ดังนั้นการใช้เงินฟุ่มเฟือยบ้างในขอบเขตที่เราไหว มันคือการเติมน้ำมันหล่อลื่นให้ชีวิตครับ แต่มันต้องมีเทคนิคครับ ถึงจะเรียกว่าฟุ่มเฟือยอย่างชาญฉลาด หรือ Grand Edison Style คือสว่างไสว สบายใจ และไม่จนตรอกครับ มาถึงช่วง solution หรือทางออกของเรากันครับ ผมมีหลักการง่ายๆ สาม ข้อ ที่จะเปลี่ยนการใช้เงินของคุณให้กลายเป็นลงทุนเพื่อความสุข และย้ำอีกครั้งนะครับว่า ต้องอยู่บนพื้นฐานของการไม่สร้างหนี้เสียครับ ข้อที่ หนึ่ง ผมขอเรียกว่ากฎแห่งการจัดลำดับความสำคัญ หรือ Money Dial ครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่า ชีวิตเราเหมือนมีแผงควบคุมเสียงดนตรี เราไม่สามารถเร่งเสียงทุกเครื่องดนตรีให้ดังสุดพร้อมกันได้ ไม่งั้นลำโพงแตกหูหนวกพอดีครับ การใช้เงินก็เหมือนกัน ถ้าคุณรายได้จำกัด คุณไม่สามารถฟุ่มเฟือยกับทุกเรื่องได้ คุณต้องเลือกว่าอะไรคือสิ่งที่คุณรักที่สุดจริง ๆ ถ้าคุณเป็นคนบ้ากิน ยอมตายถ้าร้านไหนอร่อย คุณก็จงทุ่มงบสันทนาการของคุณไปกับการกินให้สุดครับ กินของดีที่สุด เท่าที่คุณจ่ายไหวโดยไม่เดือดร้อน แต่มีข้อแม้ครับ ในขณะเดียวกัน คุณต้องลดเสียงด้านอื่น ๆ ลงให้สุด เช่น ถ้าคุณบ้ากิน คุณอาจจะต้องยอมใช้โทรศัพท์มือถือรุ่นเก่าหน่อย ไม่ต้องเปลี่ยนทุกปี หรือใส่เสื้อผ้ายืดธรรมดา ไม่ต้องแบรนด์เนมครับ หลักการคือ เปย์ให้สุดในสิ่งที่คุณรัก และงกให้สุดในสิ่งที่คุณเฉยๆครับ คนส่วนใหญ่ที่ถังแตก เพราะพยายามจะเปย์ทุกอย่าง กินก็หรู รถก็หรู เที่ยวก็หรู ทั้งที่รายได้ไม่ได้เอื้ออำนวย สุดท้ายหนี้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดครับ เลือกมาสักหนึ่งอย่างที่เป็น passion ของคุณจริง ๆ แล้วใช้เงินกับมัน คุณจะฟุ่มเฟือยกับเรื่องนั้นได้อย่างเต็มภาคภูมิ เพราะคุณประหยัดเงินเรื่องอื่นมาเพื่อสิ่งนี้แล้วครับ ข้อที่ สอง กฎ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และการคำนวณราคาต่อการใช้งาน เวลาอยากได้ของชิ้นใหญ่ ของแบรนด์เนมหรือของฟุ่มเฟือยราคาแพง ให้ใช้กฎ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ คือถ้าอยากได้ปุ๊บ ให้เดินออกจากร้านเลย หรือปิดแอปช้อปปิ้งทันที แล้วรอให้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เช็คความพร้อมของกระเป๋าตังค์และเช็คอารมณ์ตัวเอง ถ้าผ่านไปหนึ่งวันแล้ว คุณยังอยากได้จนนอนไม่หลับ และมั่นใจว่าซื้อแล้วเดือนหน้าไม่อดตาย อันนั้นแปลว่าคุณพร้อมซื้อครับ จากนั้นให้ลองคำนวณราคาต่อครั้งที่ใช้ หรือ cost per use ครับ เช่น คุณอยากซื้อรองเท้าวิ่งคู่ละ หมื่น บาท ฟังดูแพงใช่ไหมครับ ฟุ่มเฟือยมาก แต่ถ้าคุณเป็นคนชอบวิ่ง แล้วคุณใส่มันวิ่งทุกเช้าวันละ หนึ่ง ชั่วโมง เป็นเวลา สอง ปี รวมแล้วคุณใส่มันวิ่งประมาณ เจ็ดร้อย ครั้ง หารออกมาแล้วตกครั้งละประมาณ สิบสี่ บาทเองนะครับ เทียบกับเสื้อราคา ห้าร้อย บาท ที่ซื้อมาเพราะเห็นป้ายเซลล์ แต่ใส่ครั้งเดียวแล้วยัดเข้าตู้จนปลวกแทะ อันนั้นหารออกมาคือครั้งละ ห้าร้อย บาทนะครับ แบบไหนฟุ่มเฟือยกว่ากันครับ เห็นไหมครับว่า บางทีของแพงที่ได้ใช้คุ้มค่า มันคือความฉลาดเลือกครับ แต่ถ้าซื้อรองเท้าคู่ละหมื่นมาวางไว้ที่หิ้งบูชา แล้วตัวเองต้องกินมาม่า อันนี้ไม่เอานะครับ อันนั้นเรียกหาทำอย่าหาทำเด็ดขาดครับ ข้อที่ สาม ข้อนี้สำคัญที่สุดครับ จงซื้อประสบการณ์มากกว่าวัตถุ ถ้าคุณมีงบจำกัด และอยากใช้เงินก้อนนี้ให้คุ้มค่าทางจิตใจที่สุด งานวิจัยยืนยันครับว่า ความสุขจากการซื้อของมันสั้นมาก ได้กระเป๋าใหม่มาเห่อสามวัน เจ็ดวันก็ชินแล้ว แต่ความสุขจากการซื้อประสบการณ์ เช่น การพาพ่อแม่ไปเที่ยวต่างจังหวัด การไปดูคอนเสิร์ตศิลปินที่ชอบ หรือการลงเรียนคอร์สทำอาหาร มันจะอยู่กับเราตลอดไปครับ เวลาผ่านไป สิบ ปี กระเป๋าอาจจะเปื่อยไปแล้ว แต่ความทรงจำตอนที่คุณพาครอบครัวไปทะเล แล้วพ่อแม่ยิ้มกว้างที่สุดในรอบปี มันจะยังชัดเจนและสร้างรอยยิ้มให้คุณได้เสมอ ยิ่งเล่ายิ่งมีความสุขครับ นี่คือการฟุ่มเฟือยที่ให้ผลตอบแทนทางใจสูงที่สุด แล้วก็แถมให้อีกนิดนะครับ อย่าลืมตั้งงบประมาณสำหรับความไร้สาระไว้ด้วยนะครับ ในแต่ละเดือนแบ่งเงินจากรายได้สัก ห้าเปอร์เซ็นต์พอครับ ไม่ต้องเยอะ แยกออกมาเลย แล้วบอกกับตัวเองว่า เงินก้อนนี้ฉันจะเอาไปละลายเล่น จะซื้อตุ๊กตา ซื้อ skin เกม หรืออะไรก็ได้ที่ไร้สาระที่สุด โดยไม่ต้องรู้สึกผิด เพราะเรากันเงินก้อนนี้ไว้เผาเล่นอยู่แล้ว แต่กฎเหล็กคือ ถ้าเงินก้อนนี้หมดคือจบ ห้ามดึงเงินค่าข้าว หรือเงินออมมาใช้นะครับ วิธีนี้จะช่วยบำบัดความอยาก โดยไม่ทำให้สถานะการเงินของคุณสั่นคลอนครับ ช่วงท้ายของรายการวันนี้ ผมอยากฝากข้อคิดหรือ The Wisdom เอาไว้สักนิดนะครับ มีคำกล่าวที่น่าสนใจว่า ความรวยไม่ได้วัดกันที่ว่าคุณหาเงินได้เท่าไหร่ แต่วัดกันที่ว่าคุณจัดการชีวิตให้มีความสุขได้เท่าไหร่ ภายใต้ทรัพยากรที่คุณมีครับ การใช้เงินฟุ่มเฟือยบ้างในบางครั้ง เพื่อซื้อความสุขให้ตัวเอง ไม่ใช่เรื่องบาปปรีนะครับ ตราบใดที่มันอยู่บนพื้นฐานของสติและความสามารถในการจ่ายจำไว้นะครับว่า ความสุขที่แท้จริงต้องไม่มาพร้อมกับความกังวลเรื่องหนี้สิน ถ้าจ่ายแล้วเกลียด แปลว่านั่นไม่ใช่ความสุข แต่ถ้าจ่ายแล้วชีวิตมีพลัง สิ้นเดือนยังยิ้มได้ นั่นแหละครับ คือกำไรชีวิต อย่าให้สังคมหรือภาพสวยหรูในโซเชียลมีเดียมาบีบให้คุณใช้ชีวิตเกินตัวนะครับ ความเท่ที่กินไม่ได้คือความหายนะที่น่ากลัวที่สุด เป็นตัวของตัวเอง ใช้เงินในแบบที่คุณไหว และมีความสุขในแบบของคุณเองครับ สุดท้ายนี้ หวังว่า อี พี นี้จะช่วยปลดล็อกความรู้สึก และช่วยวางแผนการใช้เงินของทุกท่านให้เฉียบคมขึ้นนะครับ จำไว้นะครับ เงินเป็นทาสที่ดี แต่เป็นนายที่เลวร้าย ใช้มันรับใช้ความสุขของคุณ แต่อย่าให้มันมากดขี่ชีวิตคุณจนหาทางออกไม่เจอครับ ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม Grand Edison Podcast เอาไว้นะครับ เราจะมาเปิดสวิตช์ไฟในสมองกันใหม่ทุกสัปดาห์ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปใช้สิทธิ์ความฟุ่มเฟือย ซื้อกาแฟดีๆมานั่งจิบทำงานต่อก่อนนะครับ แต่รับรองว่าแก้วนี้ไม่กระทบเงินออมแน่นอน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ